สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ HYPER PIXEL นะครับ กับผมชาติ HYPER PIXEL วันนี้เรากลับมากับอีกหนึ่งอุปกรณ์ IT Gadget สำหรับสาย gaming สายคนทำงานสาย IT กันโดยเฉพาะ ซึ่งวันนี้ไม่เป็นใครไหนอื่นแน่นอนครับ นั่นก็คือคีย์บอร์ด Mechanical จากแบรนด์ที่มีชื่อว่า Ajazz ครับและตอนนี้นะครับที่เห็นอยู่ข้างหน้าของผมนี่ก็ส่งมาเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดสีใหม่ล่าสุด ซึ่งเขามีคีย์บอร์ด Mechanical ให้เลือกหลายรุ่นมากๆ รายการของเราเนี่ยก็เรียกได้ว่ารีวิวไปแล้วหลายตัวเลยทีเดียว เรียกได้ว่าเพื่อนๆคนไหนที่ชอบแบบเสียบสายราคาประหยัดสีหวานสีสวยสีเรโทรหรือชอบแบบที่เป็นบลูทูธพกพาได้แบบคีย์บอร์ดเต็มคีย์บอร์ดไม่เต็มเขามีให้เลือกทั้งหมดรวมไปถึงเมาส์คีย์บอร์ดและอุปกรณ์อื่นๆนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยในช่องทางของทางแบรนด์ Ajazz เนี่ยเขาก็มีช่องให้เราเข้าไปติดตามนะครับอย่าลืมเข้าไปกดติดตามกับ Subscribe ที่จะไม่พลาดสินค้าดีๆ โปรโมชั่นดีๆ จากแบรนด์ทัตสึโนมิด้วยนะครับ ซึ่งทางช่องของทางทัตสึโนมิ Channel เนี่ยเขาก็มีสินค้าที่ลดราคาอยู่ตอนนี้หลายตัวเลยที่น่าสนใจนะ ก็ลองเข้าไปกดดูได้แล้วกันนะครับ ตัวนี้มาในรหัสที่เราคุ้นเคย แล้วก็เป็นรหัสที่เรียกว่าเป็นตัวนำตัวขายตัวดีตัวคุ้มค่าคุ้มราคาของเขาเลย นั่นก็คือ Ajazz เอ เค แปดสองศูนย์ Max Plus นั่นเองครับ ซึ่งใครที่เข้าไป search ใน Shopee นะ คุณยังงงๆนิดนึง เอ๊ะทำไมมีหลายสีมีหลายรุ่น ต้องขอบอกไว้ก่อนว่าเขาเป็นซีรีส์ยอดนิยมของเขาที่ขายมาอย่างยาวนาน ออกมาแล้วหลายรุ่นหลายตัวหลายสี แต่อันนี้เป็นสีมาใหม่ล่าสุด และตัวนี้ก็มีชื่ออย่างเป็นทางการว่า Ajazz เอ เค แปดสองศูนย์ Max Plus Going Series Tri-Mod Gasket Mechanical Keyboard ในขณะเดียวกันนะครับ ตัวนี้เขามาด้วยกันทั้งหมด สอง สีนะครับ นั่นก็คือสีที่มีชื่อว่า จี จี อ่า ตัว จี จี เนี่ยจะเป็นคีย์บอร์ดสีเขียวไล่ระดับสวยมาก ซึ่งตัวนี้ตัวแป้นข้างในเขาจะเป็นแบบ Dream Wafer เป็นแป้นสีน้ำตาล ในขณะเดียวกันถ้าเกิดใครเป็นสายหวาน เออ อันนี้ก็จะมีอีกสีหนึ่งนะ เป็นสี จี พี นะครับ ซึ่งเป็นสีคีย์บอร์ดไล่เฉดสีชมพูเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะ สวยมากๆ น่ารักไปอีกแบบหนึ่งเหมือนกัน แต่ของผมเนี่ยได้สีเขียวมานะ เพราะว่าถ้าเกิดสีชมพูเนี่ยไม่ไหวนะสำหรับผู้ชายอย่างเรา ในขณะเดียวกันเจ้าตัวคีย์บอร์ดสีชมพูเนี่ยต้องขอบอกไว้ก่อนว่าตัวแผงวงจรข้างในตัวแป้นข้างในเนี่ยสวิตช์ของเขาจะเป็นแบบ Fly Fish Switch นั่นเอง ก็จะเป็นสีออกขาวๆ มีขั้วสีฟ้าอ่อนๆ เออ ไม่เหมือนกันนะ บอกไว้ก่อนนะ เพราะฉะนั้นสองอันนี้ใช้งานเหมือนกัน แต่อาจจะมีความแตกต่างในเรื่อง detail เล็กน้อย นอกจากนั้นเนี่ยจุดเด่นของเขาเนี่ยยังมีอีกมากมายว่าแล้วเดี๋ยวเรามาลองแกะกล่องกันดูดีกว่านะครับ นี่มาถึงกล่องของเขานี่นะ Ajazz ก็มาแบบสไตล์เดิมเลยนะฮะเนี่ยกล่องเขามาสวยงามข้างหลังก็มีตัวเอกสารคู่มือการผลิตอะไรต่างๆเต็มไปหมดเลยนะฮะวันนี้ก็เป็นสินค้าที่มีคุณภาพนะแบรนด์หนึ่งเลยทีเดียว ราคาจัดจำหน่ายของเขาเนี่ยตามช้อปปิ้งออนไลน์แพลตฟอร์มเนี่ยอยู่ประมาณสักสองใบเทามีทอน ยิ่งถ้าเกิดใครซื้อช่วงโปรช่วงที่มีคูปองส่วนลดนู่นนี่นั่นแล้วก็บอกให้เลยนะ อาจจะเหลือประมาณใบเทานิดๆในขณะเดียวกันเนี่ยเราลองมาดูข้างในกันดีกว่า แกะออกมานี่นี่คู่มือมาเป็นเล่มเลยนะ จริงจังมากอ่านง่าย ใครกลัวจะใช้ไม่เป็นเปิดปิดไฟไม่เป็นอะไรต่างๆเนี่ยเขามีคู่มือมาอยู่แล้วนะมีทั้งภาษาจีนทั้งภาษาอังกฤษนะอ่านี่คู่มือนะครับถัดมาครับในกล่องของเขาจะเป็นกล่องมาแบบนี้นี่เป็นกล่องพลาสติกมาเขียนคำว่า Ajazz หรูหรามาก ในขณะเดียวกันตัวนี้ใส่ซองนะมาอย่างดีตัวนี้ก็จะมีอุปกรณ์เสริม อันนี้สำคัญมากนะครับ ตัวนี้เป็นคีมหนีบตัวปุ่มสวิตช์ใช้ในการเปลี่ยนปุ่มสวิตช์ทั้งตัวปุ่มข้างในและปุ่มข้างนอก ปุ่มข้างนอกจะใช้ก้านสี่เหลี่ยมอันนี้นะ เสียบลงไปแล้วดึงออกมาได้เลย ส่วนปุ่มข้างในที่เป็นแผงวงจรจะใช้ตัวคีมหนีบอันนี้เป็นตัวหนีบนะครับ ในขณะเดียวกันตัวนี้จะให้สายข้างหนึ่งจะเป็น ยู เอส บี Type C สายข้างหนึ่งจะเป็น ยู เอส บี Type A ส่วนตัวนี้จะเป็นสายที่ให้มาความยาวหนึ่งเมตรหกสิบเซนติเมตรก็คือ หนึ่งจุดหก เมตรนะครับ พร้อมพร้อมว้าว นี่เห็นอะไรไหมเห็นแล้วหิวไอติมชาเขียวมากๆ มาดูกันดีกว่าครับว่าคีย์บอร์ดรุ่นนี้นะครับความสำคัญและความโดดเด่นของมันเนี่ยตัวนี้จะมีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ เก้าร้อย กรัมนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยเจ้าตัวแสง อาร์ จี บี นั้นจะมีรูปแบบในการปรับโหมดของแสงเนี่ยถึง ยี่สิบ แบบ ในขณะเดียวกันขนาดของตัวคีย์บอร์ดนะครับเขาเรียกได้ว่าออกมาในขนาดมีความกว้างอยู่ที่ สามร้อยสามสิบสามมิลลิเมตรความยาวอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสามมิลลิเมตรและก็ความหนาอยู่ที่ ยี่สิบจุดห้า มิลลิเมตรครับตัวนี้ แปดสิบสอง คีย์นะครับซึ่งเจ้าตัวนี้จะเป็นไซส์ไม่ใหญ่นี่เห็นไหมพกพาสะดวกเจ้าตัวนี้จะมีแบตเตอรี่อยู่ภายในสูงถึง แปดพัน มิลลิแอมป์เลยทีเดียวนะครับนอกจากนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าก็ให้ feeling แบบ ergonomic design รองรับนิ้วใช้ได้เลยในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเราดูในกล้องตอนนี้ปุ่มสีสวยมากดูมันไล่เฉดมาวัสดุนะครับเป็นพลาสติก เอ บี เอส นะครับและโครงสร้างของตัวคีย์บอร์ดข้างในประกอบไปด้วยแผงวงจรแล้วก็แผงของการประกอบเป็นชั้นๆลงไปเราเรียกกันว่า gasket keyboard นั่นเองครับและเรายังสามารถนะครับ custom นะครับหรือว่าเป็น full hot swappable ตัวนี้เนี่ยสามารถเปลี่ยนสวิตช์ได้ทันทีทุกปุ่มเลยครับจะเห็นได้ว่าถ้าเกิดเราเอาเจ้าตัวนี้นะครับมาทำการจิ้มเข้าไปแบบนี้นี่จิ้มเข้าแบบนี้แล้วดึงแปดออกมาเห็นไหมมันจะสามารถดึงปุ่มมาได้แบบนี้ในขณะเดียวกันก็ใช้ด้านสั้นอันนี้ด้านสั้นที่เป็นตัวตะขอนะกดลงไปแล้วหนีบปุ๊บเราก็ดึงขึ้นตรงๆนี่เห็นไหมมันจะดึงขึ้นมาแบบนี้สิ่งที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยก็คือเจ้าปุ่มตัวนี้เขารองรับการใช้ตัวแป้นพิมพ์แบบนี้นะที่เป็นสวิตช์เนี่ยทั้งสามขาและห้าขาเลยสามารถใช้ได้ทั้งคู่ในขณะเดียวกันให้เพื่อนๆสังเกตขาทองแดงเขาให้ดีนะครับว่าขาทองแดงเขาอยู่ตรงตำแหน่งไหนแล้วก็เสียบลงไปที่เดิมนี่ ในขณะเดียวกันครับเราจะเห็นว่าข้างๆของปุ่มทุกปุ่มเลยฝั่งที่เข้าหาคนใช้งานเนี่ยมันจะมีการแซะร่องทำให้เรามองเห็นตัวอักษรของแต่ละปุ่มแต่ตัวนี้เราจะพบว่ามันจะเจาะทะลุด้านข้างเป็นใสๆทำให้เวลาเพื่อนๆเปิดไฟ อาร์ จี บี อ่ะนอกจากจะทำให้มันสวยงามแล้วนะทำให้เราอ่ะสามารถเห็นตัวหนังสือนะผ่านเจ้าตัวปุ่มตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆมองดูนะทำให้เวลาเราใช้งานตอนกลางคืนเราจะสามารถมองแบบเฉียงๆตะแคงหรือวางไว้บนตักตอนจะนอนนะเนาะแล้วก็นั่งพิมพ์พิมพ์เล่นๆอะไรเงี้ยมันจะมองเห็นแสงเลยว่าปุ่มตัวนี้เป็นตัวอักษรอะไรเอออันนี้เจ๋งในขณะเดียวกันเนี่ยปุ่มด้านบนจะเป็นปุ่มฟังก์ชันปุ่ม Escape และปุ่ม Home แล้วก็จะมีเจ้าตัวนี้ตัว knob เนี่ยอันนี้เอาไว้เพิ่มเสียงลดเสียงได้แล้วก็สามารถกดได้ด้วยนะในการต้องการให้มิวลำโพงนอกจากนั้นเนี่ยมันก็จะมีตัวสัญญาณนะครับของตัวนี้นะเห็นไหมพวกแบตเตอรี่เอยอะไรเอยต่างๆนะครับครบถ้วนตัวข้างล่างของตัวเครื่องเนี่ยจะเห็นว่าตรงนี้เขาจะสกรีนคำว่า Ajazz ตัวเครื่องเนี่ยเมื่อเราคว่ำลงมาเราก็จะพบว่าจะมีตัวสติ๊กเกอร์นะครับของแบรนด์พร้อมรหัส Serial Number แล้วก็จะมีตัว Anti Slipper หรือกันลื่นนี่ทั้งสี่อันเลยแล้วก็ยังสามารถ adjust ขาตัวนี้ซึ่งตรงขาตรงนี้ก็จะมี Anti Slipper เหมือนกันทั้งแบบเวอร์ชันเตี้ยและแบบเวอร์ชันสูงทำให้เราอะสามารถใช้งานปรับเจ้าตัวคีย์บอร์ดเนี่ยให้มันเอียงรับข้อมือมากหรือน้อยก็ได้มีสองระดับให้เลือกนะนอกจากนั้นเนี่ยตัวนี้นะครับก็ยังรองรับนะครับเรื่องของการกดแบบ Full Anti Ghost ก็คือสามารถรองรับปุ่มกดพร้อมๆกันได้ทุกคีย์บอร์ดในเวลาเดียวกันเลยไม่มีการจำกัดว่าไม่เกินห้าปุ่มสิบปุ่มอันนี้กดทั้งแผงก็มาทั้งแผงเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยบางโปรแกรมที่ต้องใช้การกดคีย์ลัด สองสาม ปุ่มอะไรพวกนี้สามารถกดพร้อมกันได้เลยนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือเจ้าตัวคีย์บอร์ดตัวนี้ใครที่ซื้อไปใช้งานกับคอมพิวเตอร์ที่บ้านคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งที่เป็น Windows และฝั่งที่เป็น Mac โอ เอส สามารถใช้งานด้วยกันได้อย่างไร้รอยต่อนะครับไม่มีปัญหาไม่มีการแบ่งค่ายสามารถใช้งานได้ตามปกติเหมือนคีย์บอร์ดทั่วไปได้เลยนะครับรวมไปถึงเจ้าตัวนี้นะครับความสามารถพิเศษของเขาคือเขารองรับระบบการเชื่อมต่อถึงสามรูปแบบครับรูปแบบที่หนึ่งเลยครับเพื่อนๆก็เห็นว่ามันจะมีเจ้าตัว ยู เอส บี นะครับคือการใช้เจ้าตัวสายอันนี้แหละเอาไปเสียบกับเครื่องคอมเพื่อนๆจะเห็นมีตรงนี้เสียบ ยู เอส บี Type C เข้าไปแบบนี้เลยครับพอเสียบ Type C เสร็จเอาสายข้างนี้นะครับไปเสียบที่ ซี พี ยู หรือที่ตัวเครื่องคอมพิวเตอร์ของคุณหรือที่โน้ตบุ๊กของคุณก็จะสามารถใช้งานแทนคีย์บอร์ดหลักได้แล้วครับกับประเภทที่สองนะครับถ้าคุณไม่ใช้สายแบบนี้ต้องการใช้แบบ wireless มันจะมีให้คุณเลือกสองทางครับก็คืออันที่หนึ่งนะครับสวิตช์ฝั่งด้านซ้ายสุดนะครับจะเป็นบลูทูธแล้วก็ทำการเชื่อมต่อกับเจ้าตัวอุปกรณ์ของเราได้เลยสุดท้ายครับมาที่คำว่า สองจุดสี่ ครับตรง สองจุดสี่ จิกเนี่ยจะเป็นการใช้งานผ่านเจ้าตัว ยู เอส บี สองจุดสี่ กิกซึ่งจะเป็นการส่งสัญญาณซึ่งกันและกันโดยที่เราจะต้องมี ยู เอส บี เล็กๆเอาไปเสียบที่เครื่องคอมของเราก่อนซึ่งจุกตรงนั้นอ่ะมันจะซ่อนไว้ที่ตรงนี้ครับสังเกตทางด้านขวามือนะครับตรงนี้เราจะพบว่าถ้าเรายกขึ้นมันจะมีจุก ยู เอส บี ซ่อนอยู่ตรงนี้ครับให้เราทำการสไลด์ขึ้นนะครับเราจะพบว่ามันจะมีจุก ยู เอส บี แบบนี้ตัวนี้เป็นตัวส่งสัญญาณนะครับเราจะต้องเอาไอ้อันนี้แหละไปเสียบที่เคสของเครื่องเรา คราวนี้นะครับเราจะมาลองทำการเชื่อมต่อนะครับกับเจ้าตัวเครื่อง MacBook Pro ของผม เพราะฉะนั้นใครที่ใช้เครื่อง Mac อยู่แล้วกลัวจะใช้งานไม่ได้เดี๋ยวมาลองดูไปด้วยกัน ก่อนอื่นเลยนะครับ ตอนนี้ผมเข้ามาอยู่ที่โหมดบลูทูธนะครับ พอเข้ามาที่โหมดบลูทูธปั๊บเราก็มากดเปิดเลยครับ แล้วก็เข้าไปที่คำสั่งบลูทูธครับ คราวนี้เครื่องก็จะทำการค้นหาเจ้าตัวคีย์บอร์ด ซึ่งจะพบว่ามันจะเจอ เอ เค แปดสองศูนย์ Max ห้าจุดศูนย์ ครับ ซึ่งตัวนี้เขาเป็นบลูทูธเวอร์ชัน ห้าจุดหนึ่ง แล้ว พอเจอเสร็จปั๊บให้เรากด Connect เลยครับ พอกด Connect เข้าไปเรียบร้อย ก็จะพบว่าตอนนี้คีย์บอร์ดมันโชว์ขึ้นมานะครับ ขึ้นคำว่า Connect แล้วก็บอกปริมาณเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ภายในด้วยนะ ทีนี้มาพูดถึงในเรื่องของการใช้งานฟังก์ชันเผื่อใครยังไม่เคยลองใช้คีย์บอร์ดที่เป็น Mechanical แล้วก็มีไฟ อาร์ จี บี นะครับ วิธีการใช้งานง่ายมากครับ อันที่หนึ่งเลยนะครับ กดปุ่มฟังก์ชันตรงนี้นะครับ ที่เขียนว่า เอฟ เอ็น นะครับ ค้างเอาไว้ แล้วก็กดบวกกับการกดขึ้นครับการกดขึ้นแบบนี้จะเป็นการเพิ่มความสว่างของเจ้าตัวไฟ อาร์ จี บี นั่นเองครับ แต่ในทางกลับกันนะครับ ถ้าเกิดกดฟังก์ชันค้างแล้วกดปุ่มลงตรงลูกศรนะครับ จะเป็นการลดแสงลงไปเรื่อยๆครับ จนกระทั่งมันดับนะครับ ซึ่งจะเห็นว่ามันจะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็จะมี สี่ ระดับความสว่างนะครับ ก็ตั้งแต่สว่าง หนึ่งร้อย จนเหลือ ศูนย์ หรือว่าไฟดับคีย์บอร์ดดับไปเลย ในขณะเดียวกันเนี่ย ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากได้คีย์บอร์ดที่มีการเปลี่ยนสีหรือเฉดหรือลูกเล่นของไฟ อาร์ จี บี ทั้ง ยี่สิบ โหมดนะครับ ให้กดฟังก์ชันตัวนี้ค้างไว้แล้วก็กดเครื่องหมายตรงด้านนี้นะครับ ที่เป็นรูปขอขวดตามนิ้วที่ผมชี้เลยนะครับ มันก็จะพบว่ามันก็จะเปลี่ยนรูปแบบไม่เหมือนกันนะ เป็นแบบเลื่อยๆเปลี่ยนสี อันนี้เราก็สามารถปรับได้เห็นไหมฮะ นอกจากนั้นเนี่ยในกรณีที่เป็นตัวคีย์บอร์ดที่มีการเปลี่ยนสีของไฟเนี่ยเราสามารถกดฟังก์ชัน มันก็จะทำการเปลี่ยนเฉดสีให้ สีเขียวอย่างเดียว สีเหลืองอย่างเดียวเนี่ยสามารถปรับได้นะ ในขณะเดียวกันนะครับ ถ้าเป็นไฟ อาร์ จี บี ที่มีการเคลื่อนที่ไปมา อันนี้เพื่อนๆสามารถปรับ speed ความเร็วของการเคลื่อนที่นะครับ ให้เพิ่มหรือลดเนี่ยโดยการกดปุ่มฟังก์ชันกับเครื่องหมายบวก แล้วก็เครื่องหมายลบด้านบนนี้ สามารถกดได้นะครับ ถ้าเป็นเครื่องหมายบวกเนี่ย speed มันจะเร็วมากๆครับ แบบนี้นะครับกดเพิ่มไปเรื่อยๆ เห็นไหมฮะ มันก็จะวิ่งวุบวับวุบวับวุบวับตลอดเวลาเลย แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเลือกเป็นแบบลบนะครับ มันก็จะช้าลงเรื่อยๆนั่นเองครับ อันนี้เพื่อนๆก็ลองไป custom ไปลองปรับไปลองแต่งกันดูนะครับ คราวนี้เรามาลองพิมพ์นะฮะแบบมั่วๆเลย เพราะว่าเขาบอกว่าเขารองรับแบบ full anti ghost นะครับ ก็คือพิมพ์กี่ปุ่มพร้อมๆกันก็สามารถทำงานได้ไม่มีปัญหาติดขัด คราวนี้ผมจะลองใช้แบบนี้เลยนะ สิบ นิ้วเลยนะ แล้วจิ้มจิ้มลงไปที่ตรงตัวคีย์บอร์ดนะ เพื่อให้ดูว่าตัวหนังสือมันขึ้นหรือเปล่าแบบนี้เลย โอ้โห มันมาเป็นล็อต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 ตามนิ้วเลยนะ เนี่ยดูดิ โอ้โห มาแบบเร็วมาก อันนี้ก็จะเห็นได้ว่ามันรองรับแบบ full anti ghosting แบบแท้จริงเลย ก็เรียกได้ว่าใช้งานค่อนข้างง่ายนะ ใครที่กำลังมองหาคีย์บอร์ด Mechanical ที่ใช้งานได้ดีราคาไม่แพง ผมแนะนำและเชียร์เลย เจ้าตัวเนี้ย Ajazz เอ เค แปดสองศูนย์ Max Plus Going Series Tri-Mod Gadgets Mechanical Keyboard ตัวนี้น่าสนใจมาก ๆ อย่าพลาดเข้าไปที่ช่องทางของเขา เขามี Tatsunami Channel เข้าไปกดติดตามกด Subscribe และไปเอาคูปองนะจ๊ะ ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นส่วนลด Flash Sale เต็มไปหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Ajazz เอ เค แปดสองศูนย์ Max เอส เอ็ม เอ็ม จี เอ็น ราคาพิเศษตอนนี้ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบสี่ บาท เออนะก็สามารถเข้าไปหาซื้อได้นะ รวมไปถึง Ajazz เอ เจ ศูนย์ สาม เก้า ดับเบิลยู เอส ตัวนี้ก็ราคาพิเศษอยู่นะจ๊ะ แล้วก็มี Ajazz เอ เค เก้าเก้าสอง เอส แอล Keyboard ตัวนี้ก็ราคาพิเศษที่น่าสนใจเช่นเดียวกัน ในขณะเดียวกันครับเขามี Special Voucher นะครับ วันเลขเบิ้ล สิบเอ็ด สิบเอ็ด นะจ๊ะ เป็น Big Sale ส่วนลดตั้งแต่ สี่สิบห้า บาท หกสิบ บาท และ เก้าสิบ บาท สามารถเข้าไปกดรับซื้อรับส่วนลดได้เลยจ้ะ ในขณะเดียวกันใครที่สนใจนะเขามีสินค้าอื่นๆอีกเยอะเลยครับ เข้าไปดูในช่องของ Tatsunami Channel ได้เลย แล้วไปกดติดตามกด subscribe เขานะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดโปรโมชั่นที่น่าสนใจครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมวรชัยศรีและชาว HYPER PIXEL ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้า เดี๋ยวเราจะมารีวิวสินค้าอุปกรณ์ IT Gadget อะไรที่น่าสนใจ ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะจ๊ะ แล้วก็สามารถแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนที่คุณรักดูได้นะจ๊ะ แล้วก็ใครที่สนใจเราใส่ลิงก์ไว้ในช่องทางด้านล่างใน description ไปแล้ว สามารถเข้าไปกดไปตามได้เลยจ้า สวัสดีครับ HYPER PIXEL.